จ้าสวัสดีค่ะ อาหารเช้าค่ะมื้อนี้บ้านนี่อาหารเช้าค่ะ โอ้ขอจัดกินเลยเด้อมีเพื่อนมากินด้วย อ้าวเพื่อนคนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ามีเพื่อนไปกินข้าวเช้าด้วยอ่ะมาค่ะพี่น้อง มานะยับมาอีกจังหน่อยเนาะ นี่หยังสิให้ เอฟ ซี เพิ่นเอ้ยให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง อาหารเฮาจะฝ่ายังเขาได้กิน จัดระบบก่อนแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ยายแหน๋วคนสวยนี่เบิ่งแน่ค่ะ น้ำพริกกะปิเมื่อคืนนี่เอาสอนมาอีกในเห็น น้ำพริกกะปิอันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ ควันหลงเมื่อวานนี้ใส่กระปูดองเลยค่ะมึงแน่แซ่บบ่ สมัยเก่า อันนี้แก้วเต็ดตำเตเมื่อวานเนาะแก้วแบบแซ่บแก้วปลาแดกตอนเนี่ยค่ะนี่ ปลาแดกตอนปลาแดกตอนสมผัก ผักดองกะหล่ำปีใส่หัวหอม แบบอร่อยนะคะ อ่ะกินเพื่อนกินกินมากินน้ำกันค่ะพี่น้องมา
อืม
แซ่บๆค่ะนี่ ผักสดแตงกวา กับอะไรนะมะเขือ
เครือปอบ
กินกับน้ำพริกกะปิแบบอร่อยอ่ะ เห็นบ่พี่น้องขอจัดอีกจักน้อยเนาะ
อืม
อืม เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะอ่ะอ่ะอ่ะกินนะกิน กินเพื่อนกินอ่ะ กิน ข้าวเหนียวเลยค่ะมึงสิจกให้เบิ่งแบบง่ายมากน้อง มาเขาเฟ้มไปน้ำกัน แซ่บๆค่ะพี่น้องมา ยุบกินให้หมอ กินกินนี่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 สมผักแซ่บแซ่บเอาไปจอด จังสิยุบให้เบิ่ง
หยิบเข้าไป
เขายุบจังสิเด้แซ่บ แกงหน่อไม้มากินเนี่ยนี่มึงเบิ่งเบิ่งบักพริกล้อหน่อยเพิ่นเด้อเพิ่นหวานใส่เต็มที่
ชิมมันก่อนชิมมันก่อน โอ้ยยังแซ่บอยู่เนาะ
อืม นี่ไก่พวกเราของว่าง อืมเนาะ ผักดอง มื้ออื่นจังเสียไปบัดตอนเช้า
เอาออกเลย
อื ม
กุ้งยุ่งกับเสาเองแดงเอาออกเลย
คุยกับเพิ่น
รถเดี่ยวง่ายดีหรอกเอารถแดงเขามา
จากมาใส่เพิ่นเด้อต้นมะพร้าวเอาไปแกงมาเหอะ
แล้วออกบ่เข้า
อ้าวของสองต้นจัดสิหมดเด้
แต่รถ ห่วยรถเขามาต่ำเอาวะ รถไฟมันก็ต่ำอะไร
บ่ บ่
ว่าออกก็ได้เลย
หืม
อันนี้เบิ่งแล้วเอาลงบักเลิกเนี่ย
ผมมันก็บ่ง่ายหรอกแทงขาขาคนเหนียว
ตายแล้วแพง
เขาใช้อันนั้น
ขาคนเหนียวมา อ้าว
ออกได้อยู่เขาเอาอย่างก็ได้ไหมปะ
ก็บอกเรื่อยมาขังเอา สั่งเอาเรื่อยเนาะตัดตัดตัดลง
ลูกเคยเขามีอยู่เขาเสียมาเห็ดอยู่
เออนั่นแหละเอาเรื่อย
อุ้ยมาเผ็ดแต่หน่วยเดียว
เอารถสองตัวในบ้านพอดีรถรถมันก็ถอยเขาไหลออกไหลนะรถใหญ่
อืม
เสาไฟจึงออกเสาเนี่ยเสาห่วงใหญ่หอยมันเอาเอาไปใส่แป้แดนของเก่าไว้
เราไฟก็ต้องจ้างสร้างไฟมามีไฟไรดินอยู่
โอ้ มีไฟหรอ
อืม
โอ้ไฟใต้ดินตัวนั้นเนาะ
เอาออกที่ชุมสี่ชุมห้า
ฮะ
เราออกที่ชุมสี่ชุมห้าโทษตาย
อืมมีไฟ
โอ้ยุ่มเอาออกพอดีเขาถอยเวลาเขาถอยออกมันก็ใครเลยฮะ
อืม
ก็กว้างกว่ากันอีก บ่เกะกะ ยามรถใหญ่เขามาจอดมันก็ค่อยจอดได้
โอ้ยเจอบักพริกหน่อยหนึ่งมาเผ็ดคักแท้
ไปจอดพุ่นไปจอดพี่ก็เขาก็ว่าเฮาของเขาเนาะ
อืมโอ้ยบ้าแล้ว
ว่าเด้ เออหาที่เขาจอด
ที่เขาสิอยู่ อืม อืม ใส่หลวงใส่หลายเพราะบักพริก
คนเขาใจพริกน้อยหวาน
ไปยังไงบอก
อืม
อืม
ทำที่เราเราปิดใส่ปิดใส่ว่าเพิ่นกินบ่เนาะ
โอ้ยเผ็ดบ่สั่น
เรากินหมูเนาะ
กินแล้ว
หมอเรากินอยู่บ่
กิน
อืม กินเป็นอยู่
เขาไม่ได้ใส่พริกหรอน่ะแบบว่าไหนไหนล่ะ
ถ้าไว้ตำกับพริก ก็เลยตำซ้ำ
อืมกินได้บ่ฮักจ้ะ เผ็ดอยู่
มันขาว
อืม เจียวตำตัวแบบ
โอ้เผ็ด
เพื่อกันระวังที่จะ
กินน้ำยับแซ่บ
อืม โอ้ยแซ่บ แกงหน่อไม้
ไม่ไปเบิ่งไปใส่
อยู่ กินข้าวมั้ง เห็นมันซื้อกับข้าวไป
ได้เลยเนาะคันเฮามีดินอยู่ทางหลังบ้านมีกล้วยหลังบ้านดีเนาะ
อืม
เป็นกล้วยเป็นหน้าบ้านดี
เจ้าขายของแล้วเดี๋ยวก็เฮ็ดใหม่อยู่
เอา
เฮ็ดทั้งพุ่นมันแล้วก็เสือไปไว้พุ่นน่ะ
เอาไว้พุ่นตัว
อืมหน้าบ้าน
อันนี้ให้มันก็เป็นหน้าบ้านไปเลย
หน้าบ้านนี่ก็สิปลูกเป็น ปลูกต้นไม้ปลูกผักหยอดหยอดกระถางกินเอานะ คิดว่าในใจนะ อยากไปแล้วอยากหน้าเลยเดี๋ยว สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะกดหน่อยเพื่อน สีแดงกด อืม